เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดง แหล่งธรรมะ ดูจะเป็นคำขวัญประจำจังหวัดที่ผมเนี่ยจำได้แม่นยำมากๆของที่นี่ จังหวัดที่กำลังอยู่ในเส้นทางโนแพลนของผมในตอนนี้ และจาก EP ที่แล้วที่ผมเนี่ยได้นั่งรถไฟตู้นอน ยืนรอรถเช่า จนได้ไปโดดน้ำที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดจากคำแนะนำของคุณแม่ร้านติ่มซำและสิ่งเดียวที่เราแพลนไว้ด้วยความอยากลองคือ คืนนี้เราต้องไปลงเรือนอนเพื่อข้ามไปเกาะพะงันกัน และที่นี่คือ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และก่อนที่เราจะไปลงเรือครับ เราแวะอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งลัดมาจากป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาดเพียงแค่ 15 นาที ที่นี่ครับคืออุทยานธรรมเขานาในหลวงครับ และเมื่อผมมาถึงผมก็ อ๋อที่นี่นี่เอง ที่นี่นี่ดังในอินเทอร์เน็ตจัด โห นอกจากผมนะ จะมาผิดเวลาแล้วเนี่ย ผมแม่งยังมาพร้อมกับชุดโดดน้ำที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนมาอีก สวัสดีครับคุณมา สอบถามหน่อยครับผมคือมีหลายยอดนี่คือยอดไหนฮิตสุดครับ
สูงสุดก็คือยอดที่5ค่ะ
ยอด5สุดคือเดินขึ้นไป
เดิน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 บันไดขึ้นอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบโบราณก็คือยอดที่2
อันนี้ใช่ไหม
โบราณจ้ะ มีสระน้ำข้างบนด้วยสวยมาก
อ๋อยอด2ก็สวย
ใช่เป็น
อันนี้ขึ้นไม่สูงมาก
พุทธศิลาวดีเป็นแผ่นศิลาใช่
ข้างบนสวยเหมือนกัน
พี่ว่ายอดคะน้าดีกว่า
ยอดคณะต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เออ
นี่เล่นมุกไม่รู้เรื่องนะคุณนะ
ไป เราไป
สรุปเรายอด2
อ่า
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปไป
ไม่ใช่อะไรหรอกแม่งยอด5โคตรสูง <laughs> ยอด 5สูงเกินดูดิ
เท่าไหร่ยอดห้ากี่ขั้นยอดห้ากี่ขั้น
เส้นทางที่ผมเดินขึ้นยอดที่2นะครับจัดว่าไม่ยากครับทางเดินสะดวกเทบันไดปูนอย่างดีมีราวให้จับเนี่ยดูดิ เนี่ยยังมีน้องๆเดินตามผมขึ้นมาได้แบบชิวๆเลย ส่วนผู้สูงอายุนะครับเดินไปก็พักไปครับก็ขึ้นได้ครับแค่ไม่ต้องรีบผมว่ายังไงก็ถึงครับ อุทยานธรรมเขานาในหลวงเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสำนักสงฆ์เป็นสถานที่วิปัสสนากรรมฐานและภายในเจดีย์ต่างๆนะครับก็จะมีพระธาตุพันองค์มีรอยพระพุทธบาทมีเจดีย์ร้อยยอดตามแต่ละยอดของเจดีย์ครับและไฮไลท์ของผมนะครับก็คือวิวนี่แหละวิวที่เราเห็นนี่แหละครับถ้ามาเช้าๆนะ ผมบอกเลยมีโอกาสได้เห็นหมอกปกคลุมทั่วบริเวณหรือถ้าเกิดวางแผนดีๆนะครับตื่นแต่เช้ามาก่อนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเดินขึ้นไปที่ยอดเจดีย์5ก็จะเห็นเจดีย์เรียงกันทุกเจดีย์เลยแหละครับ ส่วนผมตอนเนี้ยขอยืนซึมซับบรรยากาศเก็บความทรงจำไปประทับใจจริงๆครับ
เป็นไงขึ้นแล้วเป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ขึ้นไปเนี่ย จากที่ผมสกปรกสกปรกนี่สะอาดเลยนะ
<laughs> อะไรวะ
อ้าวเจอสระไง
โว้
ได้ไหม
<laughs> เป็นไง
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าวิวสวยจริงๆรับรู้ได้ถึงความขลังเสียดายเสียดายไม่ได้ดูให้ครบเพราะว่าแสงจะหมด
เดี๋ยวขึ้น เออแต่ว่ามึงเด็กถิ่นนะชุดเนี่ย เนี่ยดูดิ เตะบอลที่ไหน
คุณ ผมไม่ใช่ผมพิธีกรแบบเซอร์ๆคุณเข้าใจป่ะ
อ๋อเสือถุนนะดิกูว่า
อ้าวนั่นไง
<laughs>
และสิ่งหนึ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยกับภาพจำของทุกคนนั่นก็คือซุ้มพุทธาวดีครับซุ้มเจดีย์โบราณ9ยอดที่มาแล้วก็ห้ามพลาดที่จะถ่ายรูปเช็คอินกันไว้ด้วยนะครับ ถึงแล้วครับผมตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือนอนเกาะนะครับผมซึ่งก็เป็นท่าเรือที่จะพาเราไป เกาะพะงันนั่นเอง
อ่า
โอ้โหดูจากสภาพเรือ
เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยเหลือก็ดีออก
คลาสสิกนะนี่ถามคุณลุงมาก็คือไป400 บาทออกตอน5 ทุ่มจะถึงตอนเช้า6 โมงเช้า
อาบน้ำยังเนี่ยวันเนี้ย
ก็อาบในนั่นไง
เฮ้ยนี่เขาไม่ได้เรียกอาบน้ำเขาเรียกโดดน้ำ
ก็นั่นแหละอาบแล้วตรงนั้นแหละ
นี่เดี๋ยวไปอาบในเรืออาบบนเรือ
ไม่อาบอะ
เฮ้ยจริงเดี๋ยวอาบบนเรือ
ลุงผมเอาของเก็บก่อนนะเดี๋ยวลุงมาจ่ายตังค์ครับผม ข้างในข้างล่างนี้เป็น ที่เก็บของนะ ขึ้นทางไหนจาน
ข้างบนตรงกลางอ่ะเออ
ทางนู้นนะ นี่ มีโซฟา มีอะไรด้วย
ก็มันเรือขนของอ่ะเออแต่เขาก็ขนคนได้
ดูข้างบนกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร
อ่ะนอนไหนอ่ะจะเริ่มไหนอ่ะ
นอนนี่นอนนี่
หาที่นอนมาหมอแค่พัดลมอะ
นอนนี่เลย
เออ
นอนริมเลย
อ่ะนอนนี่นะ
นี่เลย
โอเคได้ที่นอนละ
เลข 14ซื้อหวย
อ่า
เดี๋ยวไปกินข้าว จ่ายตังค์แล้วก็ขึ้นมา ก่อน5 ทุ่ม
เออ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวโอเค
ไปกินข้าวดีกว่า
ครับ
แล้วท่าเรือนอนที่เรามากันครับก็คือท่าเรือบริเวณถนนบ้านดอนครับเราเนี่ยนัดคืนรถและลงเรือที่นี่ครับบริเวณด้านหน้านี่ครับก็มีตลาดนัดทำให้เราเนี่ยฝากท้องมื้อเย็นในตอน4 ทุ่มไว้ได้แหมผมก็นึกว่าโหพี่ๆจะจัดมาม่าให้ผมกินซะละ นี่เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาอยู่บนเรือนอนลำนี้แล้ว เฮ้ยคือมันก็นอนได้เนี่ยมันก็แบบดูนอนสบายดีดู ชิลๆดี
ที่นอนเป็นไง
ที่นอนก็เนี่ยครับ <laughs> เนี่ย
อ่า
ดูสิ เนี่ย มีหมอนมีฟูก แล้วก็วางเรียงๆไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าโชคดีที่ช่วงเนี้ยนักท่องเที่ยวน้อยนะครับก็เลยแบบเหมือนกับเรามายึดเรือลำนี้เลยแต่ว่าถ้าปกติเนี่ยเท่าที่ได้ยินนี่คือคนเต็มอย่างอันเนี้ยเตียง14 13เนี่ยจะมีอีกเตียงหนึ่ง คือจะมีแบบติดกันหมดแล้วนอนเต็มก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เฮ้ยน่ามาลอง
feel แบบเด็กอนุบาลนอนกินนมอ่ะแล้วนอนเรียงเรียงเรียงกันนะใช่ไหม
น่ามาลอง เออ
ใช่ไหม
เออใช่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 
เออ
เอ้ยดีดีดี
เนี่ยแล้ววันเนี้ยมึงจะเป็นเด็กอนุบาลที่บอกว่าเมาเมาเรือแล้วอ้วกอ่ะ
เรียบร้อยเอ้ยผมกินยาแก้เมาเรือแล้ว
อ่า
แล้วก็เดี๋ยว6 โมงเช้าถึงเกาะพะงันเราก็มีภารกิจแรกนะครับผมนั่นก็คือ ตามหารถเช่า <laughs> นั่งรถเช่ายังไม่มีอ่ะ
เออ
<laughs> แล้วก็หาที่นอน หาที่เที่ยว คือหาแม่งหมดอะไม่มีสักอย่าง 400 บาทครับนี่คือราคาที่เราจ่ายสำหรับ1คน ถามว่าคุ้มไหมเหรอ ถ้าในแง่ตัวเงินนะและเวลาที่เราเสียไปผมว่าคุ้มนะคือเราไม่ต้องไปนั่งรถเพื่อไปต่อเรือคือ เราเสียเงินแค่ต่อเดียวแถมไม่ต้องเสียค่าโรงแรมคืนนี้ส่วนเรื่องเวลาเนี่ยให้ผมว่าดีเลยนะเพราะว่าเราอะเอาเวลาเดินทางมาเป็นเวลานอนแล้วไงคุ้มไหมล่ะ ผมว่าแล้วแต่คนน่ะ บางคนอาจจะมองว่าโหดิบเกินเพราะเรือนอนเนี่ยมันมาพร้อมกับสินค้าของสดของแห้ง มันดูไม่น่านอนอ่ะแต่คืออันนี้ไม่ว่ากันนะแล้วแต่มุมมองส่วนผมกับพี่ๆรวมถึงนักเดินทางอีกหลายคนบนโลกนี้ครับผมเชื่อว่าเราหาวิธีที่สะดวกสบายและง่ายได้ไม่ยากหรอกครับแต่เพราะเรามองว่าเฮ้ยเรากำลังหาอะไรใหม่ๆทำกันมากกว่าได้เปิดประสบการณ์ให้เราซึ่งมันโอเคนะครับแล้วก็สนุกมากๆด้วย เอาจริงๆนะ นอนๆไปเนี่ยลมทะเลก็ปะทะหน้าเย็นๆกับเรือที่คล้ายๆเรือประมงเปิดเพลงเก่าๆเฮ้ยมันได้ feel นะเว้ย โหแต่เสียดายนี่ถ้าผมไม่กลัวติดเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะ ผมจะเปิดเพลงยุค 60 ใส่เข้าไปในคลิปนี้เลย เข้ากันเข้ากัน
แม่ ตื่นมากดโทรศัพท์ไปนะ เฮ้ย ไงเนี่ย
อืม โอ้ย
นึกว่าตาย ปลุกไม่ตื่นเลย
นอนสบายจัด
<laughs>
<laughs> เขาเรียกว่านอนแบบเก็บแรงออมแรงจัดไงครับ เออ
ปะเดี๋ยวเทียบ
<laughs>
ท่าเกาะพะงันแล้วเดี๋ยวขึ้นไปแล้วเราทำภารกิจกัน
อันดับแรกเลยก็คือหารถเช่าครับผม
อ่า
ตามสูตรถ้าไม่มีก็คือจบเลยนะ
มี
<laughs> ถ้าเดินเดินหาไม่เจอนี่ก็คือโอเค
มี
ก็เดินเล่นเดินเล่นแถวนี้ อืม เขาเรียกว่า แปลงร่างย้อมแมวคุณรู้จักปะ
ไม่รู้
แปลงร่างย้อมแมว
คืออะไรวะ
เมื่อวานคุณบอกผมพิธีกรเสือถุน
อ่า
ผมต้องเปลี่ยนชุดเลยแต่ที่ย้อมแมวไม่ใช่อะไรคือน้ำก็ไม่อาบ ฟันก็ไม่แปรงหน้าก็ไม่ล้าง
เมื่อวานไม่อาบ
แต่ว่าแต่งตัวดูดีไว้ก่อนครับผม
เออไป
ไป
ถึงพะงันละ
เกาะพะงัน ถึงเกาะพะงันแล้วเราก็รีบจัดแจงหาข้าวเช้าแล้วก็รถเช่าทันทีครับบอกเลยว่าหาค่อนข้างยากนะผมก็เดินหากันนานพอสมควรจนมาได้ร้านที่ชื่อชาโดครับถือว่าโชคดีมากๆเพราะว่าเหลือรถยนต์เป็นคันสุดท้ายพอดีครับ เกือบแล้วจ้า จากนั้นเราก็ตระเวนหาที่พักครับผม จนมาถึงหาดท้องนายปาน ในที่สุดครับผมเราก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือตอนนี้อยู่ในแถวแถวท้องนายปานนะครับแต่ว่าผมเล่าให้ฟังคือยุค 90 เลยพวกเรานะฮะอันนี้คือเราไล่มาเนี่ยหลายที่มากตรงนี้โซนนี้ไปถาม
แหม แหม
ผมไม่ได้ถามหรอกก็คือทีมงานเนี่ยไปถามมาเต็มหมดเลย
แหม ไปหมดเลย
โซนนี้เต็มหมดสุดท้ายเนี่ยเราเลยมาได้ในโซนตรงนี้นะครับคือไกลอยู่ผมก็หลับนั่นแหละ
อ่า นับแกะได้กี่ตัว
โอ้โหหลับยับอ่ะดูผมดิหลับแบบ
<laughs>
หลับพับอ่ะแต่ในที่สุดเราก็ได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าที่พักเป็นยังไงครับผมไป โอ้คุณไม่ให้ซีนผมเลย
อ้าว คุณตีนคุณมันหลับอ่ะ จะให้ทำยังไง
และแล้วเราก็ได้ที่พักสักทีถึงปุ๊บครับพวกเราก็อาบน้ำแล้วก็นอนสลบทันทีเพราะว่าเหนื่อยสะสมมากครับผม2คืนติดๆก็มาตื่นตอนเที่ยงๆก็เลยขอลองเดินสำรวจแถวๆหน้าหาดท้องในปานกันหน่อย คือต้องบอกว่าปกติเนี่ยที่ดังๆเนี่ยคือหาดลิ้นแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่หาดลิ้นครับผมเราอยู่ตรงกันที่ท้องในปานครับผมก็คือที่เราอยู่โซนเนี่ยคือท้องในปานใหญ่แล้วก็เนี่ยตรงข้ามตรงนู้น
เออ นู
คือโซ่นท้องในปานน้อยครับผมก็จะมีโซนด้วยแล้วก็
น เออ
คือพะงันเนี่ยก็มีเยอะมีหน้าหาดให้พักเต็มไปหมดนะครับผมอันนี้แค่โซนเดียวเท่านั้น
ใช่
ก็ นักท่องเที่ยวคนไหนนะฮะที่อยากมาก็สามารถมาได้เลยมีที่พักพร้อมนะครับผม เห็นได้ยินมาว่าตรงนั้นโซนนั้นจะมี เขาเรียกว่าวิวสวยใช่ไหมอาจารย์ คุณเห็นป้ายไหมคุณแพนกล้องมาตรงป้ายครับผมเขาชี้เลยว่าเป็น view point นะฮะ แปลว่ามันต้องมีวิวที่มันสวยๆตรงนั้นแน่นอนมันให้ไปตรงไหนวะ
นี่ไปทางนี้เนี่ยเห็นตามไม้ป่ะเนี่ยตามไม้เนี่ยเห็นป่ะไม้เป็นขั้นๆค่อยล้อไปเรื่อย
ปีนหินไป เอาไปดิ
เออ
เอาไปนะงั้นน่ะ
เอาไปดิ
เอาโหเฮ้ยมันดูยากว่ะ
นี่ก็ขึ้นทางนี้สินี่ทางนี้เนี่ยไปทางนี้ เนี่ยเขาบอกว่าให้ล้อไปเออตามนั้นแหละ
ไป อันนี้มีเชือกแล้วก็มีขั้นนะให้เราเดินขึ้นไปแต่ว่ามันมีขั้นที่หักอยู่ผมไปนะทางนั้นนะ
ไปดิไปเลย เฮ้ยนึกถึงเวลาลงเลยนะเว้ย
ยามอยู่ที่ไหน
อ่ะ
เฮ้ย
เริ่มสวยยัง
แค่รู้สึกเหมือนพระเอก MV อ่ะ
เออ
เดินมาสักพักก็ถึงจุดที่เราเนี่ยไปต่อไม่ได้ละแต่วิวจากตรงนี้ครับทำให้เราเนี่ยเห็นหาดท้องในปานใหญ่และหาดท้องในปานน้อยได้ในคราวเดียวเลยรู้สึกได้ถึงความกว้างยาวของหาดนี้มากๆครับ นั่งมองวิวได้สักพัก บินโดรนดีกว่าก็พอบินปุ๊บเนี่ยก็ถึงได้เห็นว่าจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยครับมันเป็นแค่ตีนเขาเท่านั้นแต่พอผมสังเกตดีๆเนี่ยผมเห็นร้านอาหารร้านหนึ่งครับเราเลยตัดสินใจจะไปนั่งทานอาหารเย็นกันด้านบน แต่พอถามพนักงานที่รีสอร์ทครับเขาบอกว่าที่นี่คือร้าน 2C Bar ครับร้านยอดนิยมของท้องในปานเลยล่ะ โอ้โห แม่งไม่น่าเสียเวลาปีนขึ้นไป
เฮ้ยอันนั้นก็ชิลไง ดูดิโอ้โห
นี่ก็เป็นอาหารมื้อที่2ของวันนี้นะครับผม ซึ่งจะบอกว่าเป็นมื้อเที่ยงก็กระไรอยู่นะฮะนี่มัน6 โมงเย็นแล้วคุณก้าหิวจัด
อยากให้คุณลดความอ้วนไง
หิวจัดเลยแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะคุ้มค่ากับการที่เรารอมาทั้งวันนะครับกินอาหารพร้อมกับ
นะฮะ
บรรยากาศแบบสุดชิคสุดชิลกันเลยวันนี้ แล้วเราก็ขอจบพะงันในวันแรกไปกับวิวท้องในปานบนทูซีบาร์เพื่อให้เราเนี่ยได้เอนตัวมองวิวและพักร่างกับ2คืนที่ผ่านมาซึ่งเราก็คุยระหว่างนั่งกินข้าววันนี้แล้วก็ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันดีซึ่งมีอยู่ที่ที่หนึ่งครับที่เราเปิดดูในแมปแล้วเนี่ยสะดุดตาตรงที่นักท่องเที่ยวลงรูปเช็คอินกันไว้หลายคนเลย EP หน้าเจอกันครับ